ทำไมหลายคนลดน้ำหนักเองแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็มีหลายปัจจัยนะฮะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเลือกวิธีที่ไม่เหมาะสมทำให้ไม่สามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง อย่างเช่น ลดอาหารมากเกินไป แล้วก็หิวและกินมากขึ้นอีกนะฮะ หรือไม่ก็ไม่ได้ดูแลโรคร่วมอื่นๆด้วย อย่างเช่นโรคเบาหวาน ไขมันเกาะตับ ความเครียด ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยก็ถ้ารักษาเนี่ยก็ช่วยลดน้ำหนักได้ ในปัจจุบันเนี่ยครับผม นอกจากการให้ยาก็ยังมีการทำหัตถการต่างๆ ที่ช่วยลดความอ้วนได้ ไล่ตั้งแต่การผ่าตัดลดน้ำหนักในหลายรูปแบบนะฮะ และปัจจุบันเนี่ยก็มีการส่องกล้องเย็บกระเพาะนะครับผม ในด้านของผมเนี่ยการส่องกล้องเย็บกระเพาะเนี่ยทำโดยไม่ผ่าตัดนะครับ โดยการส่องกล้องเข้าไปทางปาก แล้วก็ทำการเย็บด้วยไหมที่กระเพาะให้มีขนาดเล็กลง ทำให้คนไข้เนี่ยกินน้อยลง อิ่มเร็วขึ้น และน้ำหนักลดครับ การส่องกล้องเย็บกระเพาะเนี่ยมีความต่างจากการผ่าตัดแบบดั้งเดิมเนี่ยโดยมีความ invasive น้อยกว่านะครับ ไม่มีการผ่าตัดผ่านผิวหนังหน้าท้อง ฟื้นตัวเร็วกว่า ผลข้างเคียงโดยรวมน้อยกว่า และปลอดภัยกว่าครับผม ยังไงก็ตามเนี่ยการรักษาโดยการผ่าตัดเนี่ยก็เป็นทางเลือกของคนไข้อยู่ดีนะครับ ในคนที่ต้องการลดน้ำหนักที่มากๆ การเย็บกระเพาะลดน้ำหนักได้ค่าหนึ่งนะฮะ แต่การผ่าตัดลดน้ำหนักได้มากกว่าครับผม แนวคิดของโปรแกรม Weight Management ที่บำรุงราษฎร์เนี่ยแตกต่างจากการลดน้ำหนักทั่วไปอย่างไรนะครับผม ที่บำรุงราษฎร์เนี่ยเรารักษาภาวะน้ำหนักเกินเนี่ยถือเป็นโรคเรื้อรังที่ซับซ้อนนะฮะ เราต้องมีการประเมินผู้ป่วยก่อนทำการรักษานะฮะว่ามีการทำงานของร่างกายเป็นอย่างไร และมีโรคร่วมอย่างไรบ้าง อันดับที่สองเนี่ยเรามีทีมสหสาขามาร่วมดูแลผู้ป่วยนะทั้งแพทย์ต่อมไร้ท่อ นักโภชนาการ นักปรับพฤติกรรมนะครับผม ส่วนอันดับที่สามเนี่ยเราปัจจุบันนี้เนี่ยมีการรักษาหลากหลายแบบมากแรงแต่อาหาร การออกกำลังกาย ยา การส่องกล้องลดน้ำหนัก รวมถึงการผ่าตัดลดน้ำหนัก ก็ต้องเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับผู้ป่วย อย่างเช่นผู้ป่วยเนี่ยที่เดินเข้ามาถาม แล้วก็ถามก่อนว่ามีความต้องการลดน้ำหนักมากเท่าไหร่ มีความพร้อมในการรักษาแบบไหนบ้าง อย่างเช่นผู้ป่วยอยากลดน้ำหนักครั้งละมากๆนะฮะ แต่อยากจะควบคุมการกินกับออกกำลังกายอย่างเดียวแล้วลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ก็อาจจะทำไม่ได้นะฮะ ผู้ป่วยบางคนเนี่ยยังไม่อยากจะไปผ่าตัดหรือส่องกล้องเย็บกระเพาะนะฮะ อยากจะเริ่มลองฉีดยาดูก่อน พร้อมที่จะฉีดยาทุกอาทิตย์นะฮะ แล้วก็ติดตามผลเป็นระยะนะฮะ อันนี้ก็เริ่มยาฉีดได้เป็นต้นนะฮะ สุดท้ายนี้เนี่ยปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือการตรวจติดตามอย่างต่อเนื่องระยะยาว เพราะโรคอ้วนเนี่ยเป็นภาวะเรื้อรัง และก็สามารถกลับมาเป็นใหม่ได้ และยากมากที่จะสามารถรักษาภาวะน้ำหนักลดต่อไปได้ ถ้าเกิดไม่มีการปรับพฤติกรรมและตรวจติดตามที่เหมาะสม การเลือกวิธีที่เหมาะสมแต่ละคนเนี่ยแพทย์ใช้เกณฑ์อะไรเป็นหลักนะฮะ ก็มีหลายปัจจัยนะครับผม เริ่มแต่น้ำหนักเริ่มต้นของคนไข้ แล้วก็โกของคนไข้ว่าอยากลดน้ำหนักได้มากเท่าไหร่นะฮะ คนไข้มีโรคร่วม โรคแทรกซ้อนอะไรบ้าง การทำงานของร่างกายคนไข้เป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือคนไข้มีความพร้อมในการลดน้ำหนักรูปแบบไหนบ้างนะฮะ สุดท้ายนี้เนี่ยหน้าที่ของแพทย์ก็คือนำเสนอตัวเลือกต่างๆให้กับคนไข้ และคนไข้ก็ รับทราบถึงข้อมูลด้านข้อดี ข้อเสีย และทำการเลือกร่วมกันครับผมครับทำไมถึงต้องมีทีมสหวิชาชีพนะครับในแพทย์หลาย ๆ ด้านเนี่ยมาร่วมกันดูแลนะครับ เนื่องจากภาวะโรคอ้วนเนี่ยเป็นภาวะที่ซับซ้อน ไม่ใช่แค่ออกกำลังกายมากกินน้อยลงแล้วจะสำเร็จได้ทุกคนนะครับผมแพทย์ต่อมไร้ท่อเนี่ยจะมีส่วนร่วมมากเลยในการประเมินโรคร่วมต่างๆนะฮะอย่างเช่นภาวะเบาหวาน ภาวะความดัน ภาวะไขมันนะฮะแล้วก็จะได้เลือกการรักษาที่เหมาะสมกับคนไข้มากยิ่งขึ้น ด้านนักด้านโภชนาการเนี่ยก็ช่วยเรื่องของไม่ใช่แค่กินน้อยอย่างเดียว แต่เรื่องของสัดส่วนอาหารที่เหมาะสม ได้รับโปรตีนที่เพียงพอ เวลาลดน้ำหนักแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อจะได้ไม่หาย แล้วก็มีนักปรับพฤติกรรมเนี่ยที่มาดูแลโรคร่วมต่างๆนะฮะเช่นภาวะเครียด การนอน ภาวะที่กินมากเกินไปนะครับผมซึ่ง จะทำให้คนไข้เนี่ยสามารถ maintain พฤติกรรมใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องได้ โปรแกรมนี้เนี่ยออกแบบรักษาเฉพาะบุคคลอย่างไรนะครับผม เนื่องจากปัจจุบันนี้มีการรักษาที่หลากหลายรูปแบบนะฮะ สามารถใช้รักษาหนึ่งๆหรือหลายวิธีร่วมกันก็ได้นะฮะ หน้าที่ของเราเนี่ยก็ประเมินผู้ป่วยว่ามีการรักษาแบบไหนที่เหมาะสมกับเขาบ้าง อธิบายให้ผู้ป่วยฟังว่ามีข้อดีข้อเสียของแต่ละอย่างอย่างไรบ้าง แล้วให้ผู้ป่วยเนี่ยกับเราเนี่ยตัดสินใจร่วมกันว่าการรักษาแบบไหนที่เหมาะสมต่อเขามากที่สุดครับ เช่นมีผู้ป่วยคนหนึ่งเนี่ยมาปรึกษานะฮะบอกว่าเพื่อนเนี่ยฉีดยาลดน้ำหนักแล้วได้ผลลดน้ำหนักได้มากเลยนะฮะอยากฉีดยาเหมือนกัน แต่ยังไงก็ตามเนี่ยการรักษาหนึ่งๆเนี่ยที่ได้ผลสำหรับคนหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลสำหรับเขาก็ได้ ยาฉีดเนี่ยต้องมีการปรับโดสให้เหมาะสมนะครับผมมีผลข้างเคียงมากมายที่ต้องตรวจติดตาม แล้วก็มีหลายประเภทที่ต้องเลือกให้เหมาะสมกับคนไข้ครับ ยาฉีดลดน้ำหนักเนี่ยสามารถใช้ร่วมกับการรักษาลดความอ้วนแบบอื่นๆได้หรือไม่ ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับผม เช่น ยาฉีดลดน้ำหนักสามารถใช้ร่วมกับการเย็บกระเพาะได้หรือไม่ ซึ่งได้ก็มีงานวิจัยมานะทำการวิจัยเทียบระหว่างเย็บกระเพาะอย่างเดียวกับเย็บกระเพาะร่วมกับฉีดยานะฮะพบว่าการทำแบบสองอย่างร่วมกันเนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับเย็บอย่างเดียวครับเพราะว่ามันช่วยคุมความอยากอาหารได้มากขึ้น และก็รักษาเรื่องของฮอร์โมนได้มากขึ้นครับผมในคนที่มีภาวะน้ำหนักเกินเนี่ยสามารถมีโรคร่วมด้วยได้หรือไม่นะฮะในฐานะที่ผมเป็นหมอทางเดินอาหารและตับเนี่ยมีโรคร่วมอื่นๆได้มากมายนะครับรวมถึงไขมันเกาะตับนะฮะภาวะไขมันเกาะตับเลยเนี่ยเป็นภาวะที่คนส่วนมากไม่รู้ตัวว่าเป็นนะฮะเพราะไม่มีอาการอะไรนะฮะแต่มีอันตรายที่ซ่อนอยู่ ถ้าเกิดเป็นไขมันเกาะตับนานๆเข้าตับจะค่อยๆอักเสบและกลายเป็นตับแข็งและตับหยุดทำงานได้ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยในหลายๆประเทศเนี่ยภาวะตับแข็งโดยไขมันเกาะตับเนี่ยเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้เกิดการปลูกถ่ายตับ ในฐานะของยาฉีดในการลดความอ้วนเนี่ยก็มีบทบาทในเรื่องของไม่ใช่แค่ลดน้ำหนัก แต่ก็เรื่องของไขมันเกาะตับด้วย แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ใช่แค่ยาฉีดนะครับผมการลดน้ำหนักด้วยวิธีอื่นๆเนี่ยก็ช่วยลดไขมันเกาะตับ และป้องกันการเกิดโรคตับแข็งได้ครับการลดน้ำหนักที่ได้ผลระยะยาวเนี่ยควรเป็นอย่างไรนะครับ หลักๆเลยเนี่ยต้องเป็นวิธีที่เหมาะสมต่อเขา จึงจะสามารถทำได้ไม่ฝืนต่อเนื่องได้ระยะยาวนะฮะซึ่งจะสามารถทำไปร่วมกับพฤติกรรมระยะยาวได้ ถึงจะสำเร็จระยะยาวครับ เนื่องจากภาวะอ้วนเนี่ยเป็นภาวะเรื้อรัง สามารถกลับมาเป็นใหม่ได้ สำหรับคนที่มองหาวิธีการลดน้ำหนักที่ปลอดภัยและยั่งยืนนะฮะบางคนเนี่ยได้ลองแล้วนะครับผมปรับอาหารออกกำลังกายก็ไม่สามารถลดน้ำหนักได้ตามเป้าหมายที่วางไว้นะฮะอาจเป็นเพราะว่าไม่เลือกวิธีที่เหมาะสมกับตัวเองนะฮะหรือปรับพฤติกรรมบางอย่างที่มากเกินไปทำให้ไม่สามารถทำระยะยาวได้ และที่สำคัญเลยเนี่ยอาจจะมีโรคร่วมบางอย่างที่ไม่ได้รับการรักษาร่วมด้วย เช่นเบาหวานไขมันเกาะตับ ความเครียด การนอนหลับนะฮะก็สามารถเข้ามาปรึกษาเราได้ครับ